อ่าเดี๋ยว วันนี้จะเอายางฮอปของมารุอิแท้มาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นของมารุอิแท้เลยนะครับ ที่ติดปืนพวกไฮคาปาหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งพวกนี้นะครับ ยางฮอปแบบเดียวกับที่ติดปืนมานะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับผม เนื้อยางเขาค่อนข้างอ่าไม่อ่อนเกินไปและไม่แข็งเกินไปนะครับ คุณลักษณะพิเศษของเขาคือ ปืนมารุอิขึ้นชื่อเรื่องความแม่นนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากยางฮอปตัวนี้นะครับผม ซึ่งที่ผมชอบก็คือว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัว นี่ครับ ตัวปั่นลูกจะเป็นลักษณะหลังเต่านะครับ คล้ายๆกับ ของอาร์มี่สมัยก่อนนะครับ ที่ยางฮอปคนแย่งกันซื้อมากนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ จะปั่นลูกได้ดีมากนะครับผม ปั่นลูกได้ตรงนะครับ แล้วเนื้อยางตัวนี้จะซีลลมได้ดีกว่าของเดิมนะครับผม จะแน่นกับ ตัวท่อในเลยนะครับผม ในราคาไม่สูงนะครับ เข้าไปดูใน Google ได้ได้นะครับผม โอเคนะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ ทางแชทนะครับ ขอบคุณครับ